กว่าจะได้หน้าตาแผงที่สวยและปลอดภัยได้มาตรฐานแบบนี้ หลังนี้เราต้องทำการเจาะหลังคา เนื่องจากหัวน็อตไม่ตรงนะครับ เราทำการแจ้งลูกค้าแล้วก็บอกช่างเตรียมเจาะหลังคา ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถติดอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ได้นะครับ หลังจากเจาะลงไปแล้วมาดูกันครับว่ามีอุปกรณ์กี่ชั้นที่ไม่ให้หลังคาเรารั่วนะครับ ชั้นที่1นะครับเป็นแผ่นยางใต้ขาราง ที่2เนี่ยเป็น PU กันหลังคารั่วอีกนี้2ชั้นแล้วนะครับยังไม่จบเท่านั้นนะครับ ยังมีชั้นที่ 3 อันนี้เราเรียกว่า roof shield นะครับ เสร็จแล้วได้หน้าตารางสวยๆแบบนี้ อย่าลืมนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ยจะต้องอยู่กับลูกค้าไปอีก 30 ปี ซึ่งตรงนี้เราใส่ใจมากๆนะครับ งานหลังคานอกจากงานเจาะที่สำคัญแล้ว การเก็บสายเนี่ยสำคัญมากๆ ไม่งั้นจะไม่สวยและได้มาตรฐานแบบนี้นะครับ